โอเค EP ที่ 7 สุดท้ายนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาสรุปแก่นของโรงเรียนสอนธุรกิจของหนังสือเล่มนี้กันนะครับ หนังสือThe Business School นะครับ แล้วก็ภารกิจการย้ายไปอยู่ฝั่ง B Quadrant ที่เราทำได้ทันทีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะได้รับคุณค่าต่างๆเนาะทั้ง 8 ประการตรงนี้ แล้วประการที่ 8 คืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันนะครับเหลืออีกหนึ่งเรื่องนะ ก็การย้ายไปมันเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจที่แบบทำให้เราได้เรียนรู้การทำธุรกิจจากการลงมือทำจริงด้วยการที่เราไม่จำเป็นต้องแบกรับ ภาระทางความเสี่ยงหรือต้นทุนที่สูงเลยนะครับ เราสามารถมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจจริง ๆ ได้เหมือนธุรกิจจริงทุกอย่างเลย แต่แค่ว่าเราจะไม่เสี่ยงกับการต้องเจ๊งด้วยเงินลงทุน <laughs> ไม่ต้องสูญเงินลงทุนเยอะนะครับ อันนี้ confirm นะครับว่าไม่สูญเงินลงทุนเยอะจริง ๆ เพราะว่าเรามี ประกันรับประกันความพอใจใช่ไหมครับ แล้วก็เราสามารถย้ายไป B quadrant ได้ทันทีใช่ไหมจำได้ไหมที่เราอยู่ฝั่ง E กับ S กันเนี่ยส่วนใหญ่ แล้วก็เราสามารถที่จะย้ายไปเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย ด้วยการใช้ระบบแล้วก็สร้างแล้วก็ทำเหมือนนักธุรกิจใหญ่ได้ทันทีทันใดเลย แต่ว่าก็อยู่ที่skill ความรู้ที่เราจะต้องเริ่มเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองก่อนนะครับอ่ะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันทีละข้อเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับในเรื่อง แรกนะครับ คุณค่าประการแรกที่เราจะได้รับจากการเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือได้รับ การฝึกพัฒนาตัวเองก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นฝึกการปรับบุคลิกการพัฒนาตัวเอง การ ทักษะการสื่อสาร การนำเสนอเรื่องของการแบบทุกอย่างที่พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นน่ะ กล้าขึ้นน่ะ เป็นคนที่แบบเริ่มไม่กลัวการถูกปฏิเสธ เริ่มมี mindset ที่แบบเฮ้ยอ๋อธุรกิจเป็นแบบนี้นะได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ได้ลองฝึกพูดฝึกคุยได้ลองแบบพัฒนาการสื่อสารของตัวเองอะให้พูดได้ดีขึ้นนะมีทักษะต่อไปเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ อันที่ 2 คุณค่าประการที่ 2 คือได้ฝึกความเป็นผู้นำนะครับฝึกความเป็นผู้นำเพราะจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราต้องเป็นผู้นำนะครับ คิดแบบผู้นำทำแบบผู้นำก็คือทำก่อนคิดก่อนแล้วก็ทำก่อนลงมือทำทำเป็นตัวอย่างตัวอย่างที่ดีนะ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ดีที่คนเขาอยากติดตามเขาอยากทำตาม ประการที่ 3 ก็คือได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างทรัพย์สิน แล้วก็การใช้เครื่องทุ่นแรงในการทำงาน ใช้ระบบใช้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เอามาสร้าง ทรัพย์สินก็คือเครือข่ายของเรานะครับ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับเราในระยะยาวนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับธุรกิจใหญ่ๆอื่นๆ ที่เป็นเครื่องผลิตเงินเหมือนกัน โดยที่เป็นทางลัดของคนที่ไม่ได้มีทุนเยอะนะครับ ประการที่ 4 ก็คือ real world education ก็คือจะทำให้เราได้เรียนรู้โลกความจริงของการ การศึกษาในโลกของความเป็นจริงอะเช่นเวลาเราออกไปคุยกับคนจริงๆอะที่ไม่ใช่แบบทำการบ้านแล้วส่งอาจารย์อะที่ไม่ใช่การฝึกพูดหน้าห้องอะมันคือการไปนำเสนอสินค้าจริงๆและการไปคุยแผนธุรกิจจริงๆและการไปลองได้คุยเปิดใจได้ลองช่วยแก้ปัญหาให้คนจริงๆได้เจอประสบการณ์จริงๆและโดยที่ถ้าเราทำพลาดทำผิดทำอะไรก็ไม่ได้มีใครมาว่าเรา <laughs> ลูกค้าอาจจะว่าเรา แต่ว่า มันก็ไม่มีการสอบตกสอบอะไรแล้วอะมันคือชีวิตจริงนะครับแต่ว่าเราก็จะมีแบบจุดรองรับก็คือการที่ สินค้าสามารถคืนเงินได้เรารับประกันความพอใจมีบริษัทที่แบบ support แล้วก็ถ้าขายไม่ออกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของสต็อกหรือการลงทุนเพราะว่าไม่ได้ลงทุนเองแบบเนี้ยนะครับก็ถือว่ามีแบบ มีเขาเรียกว่าสามารถที่จะลองล้มบนฟูกได้นะครับ value ที่ 5 ก็คือคุณค่าประกันที่ 5 ที่เราจะได้รับจากการทำธุรกิจเครือข่ายเนาะก็คือเรื่องของ tax advantage นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้ทำ มีเงินเยอะขึ้นระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มได้เรียนรู้มากขึ้นว่าการแบบเรื่องความรู้เรื่องของภาษีเรื่องของแบบการที่จะทำให้เราแบบ save เงินของเราได้เยอะขึ้นอะไรพวกนี้เป็นยังไงแล้วก็คุณค่าประกันที่6เนาะก็จะมีสอนกันอยู่เรื่อยๆแหละในเรื่องของการแบบบริหารจัดการเงินเนาะ อย่างของตัวผมเองเนี่ยผมสอนอยู่แล้วในเรื่องของการแบบบริหารเงินเนาะเพราะเราสอนการเงินมาก่อนเราก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้ด้วยว่าในธุรกิจเนี่ยต้องบริหารจัดการเงินให้ดีเอาเงินวนมาลงในธุรกิจของตัวเองเอาเงินที่ได้จากธุรกิจตอนเล็กๆอ่ะวนเข้ามา ทำให้เครื่องผลิตเงินของเรามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก่อนแล้วก็วนใส่เรื่อยๆจนมันมากพอที่จะแบบเฮ้ยเอามาลงทุนในธุรกิจด้วยแล้วก็เอาไปใช้แบบในสิ่งที่เราอยากจะใช้ได้มากขึ้นด้วยนะครับเครื่องผลิตเงินตัวเนี้ยมันสามารถโตได้แบบไม่มีขอบเขตไม่มีจำกัดนะครับ คุณค่าประกันที่ 7 ก็คือ the value of helping people นะครับก็คือเป็นคุณค่าของการได้ช่วยเหลือผู้อื่นจากที่ได้ดูไปใน EP เมื่อกี้ที่แบบว่าอ๋อพูดแล้วอินมากเลยนะครับไม่รู้คนฟังจะอินหรือเปล่านะแต่ผมอินมากนะครับ ถ้าอินก็จะรวยขึ้นนะครับ <laughs> ถ้าไม่อินก็อาจจะยังนะ <laughs> อะไรอย่างนี้คุณค่าประกันที่8นะครับสุดท้ายที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างความฝันและการบรรลุเป้าหมายนะครับ Dreams and Goals นั่นเองนะครับก็คือการสร้างความฝันถ้าความฝันคืออะไรนะหลายๆคนนะคนนอกเขาก็จะพูดเล่นกันอยู่ว่าแบบธุรกิจขายฝันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช่ก็ขายความฝันในราคา900ไงมีความฝันปะล่ะก็จะขายเครื่องมือให้ไงว่าจะทำเครื่องมีเครื่องมือเนี้ยที่ถ้าคุณทุ่มทุนทุ่มแรงกับมันเนี่ยไม่ใช่ทุ่มทุนทุ่มทุนไม่ต้องทุ่มทุ่มแรงทุ่มแรงทุ่มเวลาความพยายามกับมันเนี่ยเครื่องมือเนี้ย900บาทเนี่ยมันสามารถให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ไงแล้วมันก็เป็นได้จริงๆนะมันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปแล้ว ก็อยู่ที่เราอะถ้าเราไม่เชื่อยังไงมันก็ไม่เป็นอะเพราะเราจะไม่ทำไงเพราะเราไม่เชื่อเราก็จะไม่ทำถ้าเราเชื่อเราก็จะลองทำดูพอลองทำดูมันเริ่มได้เราก็จะเชื่อมากขึ้นพอเชื่อมากขึ้นเราก็ทำอีกมันก็ได้อีกแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นจริงใช่ไหมเพราะฉะนั้น คุณค่าที่ได้รับในการทำธุรกิจพวกนี้นะเราจะเป็นคนที่มีความฝันเราจะกล้าฝันแล้วก็กล้าฝันใหญ่ขึ้นเพราะเดี๋ยวมันได้มันก็จะเริ่มแบบเฮ้ยเอาอีกหน่อยนึงดีกว่าว่ะเฮ้ยมันเริ่มได้มันทำได้นี่หว่าเราก็จะไปเนาะเราก็จะเป็นคนมันจะเป็น เราจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นเพราะธุรกิจเนี้ยเราจะพูดกันแต่เรื่องเป้าหมายกับความฝันเนี่ยเยอะมากเลยมันต้องชัดเจนอะเวลาคนเรามันอยากได้อะไรจริงๆนะมันจะทำทุกวิถีทางให้ได้อะให้จนได้อะเพราะฉะนั้นเราเลยคุยตอกย้ำเรื่องของเป้าหมายความฝันกันบ่อยๆมันจะทำให้เราเป็นคนที่รู้จักการตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเองอะตั้งเป้าหมายว่าแบบเฮ้ยปีหน้าเราจะชีวิตเราจะต้องยังไงแหละเราอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นสักกี่เท่าอะแล้วเราจะต้องควรจะทำอะไรได้บ้างแล้วที่มันยังทำไม่ได้ในปีนี้พาพ่อแม่ไปเที่ยวได้ยังซื้อรถที่อยากซื้อได้ยังย้ายไปอยู่ในที่มันกว้างขึ้นได้ยังอันนี้ตอนนั้นเป็นปมมากเลยเนาะอยู่ห้องเช่าแบบรูหนูอะไรเงี้ยไม่ชอบมากๆเลยอึดอัดมากเลยอยากจะแบบอยู่ที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็ได้อยู่ตามนั้นแหละนะก็แสดงว่าแบบเอ้ยเนี่ยตั้งแต่ทำมาเรามีความฝันที่ใหญ่ขึ้นเว้ยแล้วเราก็ลงมือทำแล้วเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วมันก็ซื้อความฝันของเราได้ไงใช่ป่ะเนี่ยก็นี่คือคุณค่าที่เราจะได้รับเนาะเพราะว่าในงานอื่นหรือว่าใน เอาแค่ที่บ้านเราอะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่ได้เกิดในครอบครัวของ คนฝั่งขวา เราแทบจะไม่ได้ยินเรื่องของแบบการปลูกฝังเรื่องของการมีความฝันอยากเป็นอะไร หรือมีเป้าหมายอะไรบ้างเดือนเนี้ยเดือนหน้าปีหน้าเนี่ยมีเป้าหมายชีวิตยังไงบ้างแล้วอยากมีชีวิตแบบไหนเคยเจอคนถามแบบนี้ไหมอะ ว่าแบบโตขึ้นเนี่ยอยากมีชีวิตแบบไหน มีแต่อยากเป็นอะไรอยากทำงานอะไรจะไปต่อทำงานที่ไหนจะไปเรียนสายไหนดี ใช่ป่ะแต่ว่าแล้วเราอยากมีชีวิตแบบไหนอะ แล้วงานที่เราว่าจะไปทำกันสายที่เราอยากจะไปเรียนอะ แล้วสุดท้ายอะมันได้ให้ชีวิตแบบที่เราต้องการไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความฝันของแต่ละคนนะแต่อยากให้รู้ไว้เนาะบางคนน่ะเขาก็อาจจะแบบว่าเอ้ยก็อยากทำราชการก็อยากทำงานประจำก็อยากเนี่ยทำขายของมันสนุกอะก็ชอบอะก็เขาอยากมีแบบนั้นมันก็มีความสุขแล้วก็คิดไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวมีเงินเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยมันก็คือความฝันของเขาไงมันก็คือเป้าหมายของเขาไงไม่ผิดนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าผิดนะแค่บอกว่าถ้าเรามาทำธุรกิจเครือข่ายเราอาจจะได้รู้ตัวมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราสามารถเป็นได้มากกว่านั้นมีได้มากกว่านั้น be more of yourself อะ you can be much more of yourself นึกออกไหมคุณสามารถเป็นได้มากกว่าที่คิดเยอะมากเลย อย่าดูถูกตัวเอง นะมีความฝันกล้าฝันใหญ่แล้วก็ตั้งเป้าหมายไปเลยเกิดมาชีวิตหนึ่งครั้งเดียวอ่ะ ให้มันแบบลองรวยดูมั่งดิว่าการรวยอะมันรู้สึกยังไงมันแบบอยากกินอะไรก็ได้กินนะวันนี้อยากจะกินสเต็กอะวันนี้พรุ่งนี้อยากจะกินแบบซาชิมิอะ เอ้ยมะรืนแบบอยากกลับบ้านอะอยากแบบเอ้ยเดือนหน้าอยากไปทะเลอะไปได้เลยไหมถ้าพายุไม่เข้าก็ไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอยากมันดีอ่ะคือมันดีอ่ะนึกออกไหมก็เลยอยากให้แบบว่าได้ลองสัมผัสมันเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะให้มันมีแบบได้สัมผัสหน่อยเถอะคือไม่ต้องรวยล้นฟ้ามากขนาดนั้นหรอกมันใช้ไม่หมดหรอกจริงๆเนี่ยเพื่อนก็บอกว่ามันก็ใช้ไม่หมดหรอกแต่ว่าการมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีได้กินอิ่มนอนหลับแล้วก็ไม่ต้องมีภาระอะไรให้มันไร้กังวลอ่ะเนี่ยก็คือแบบดีที่สุดแล้วอ่ะแต่ก่อนจะมีชีวิตแบบนั้นได้มันต้องมีเงินก่อนนึกออกไหมมันต้องมีเงินก่อนแล้วมันต้องมีเครื่องผลิตเงินมันก็ต้องมีธุรกิจไงจะทำธุรกิจอะไรอ่ะก็เนี่ยแหละก็ทำ Amway นี่แหละง่ายสุดแล้วใช่ป่ะอ่ะเนี่ยฝึกเนี่ยวนกลับมาจนได้ ก็ มีความฝันมีเป้าหมายมากขึ้นนะครับนี่คือคุณค่าที่เราจะได้รับนะทั้ง8ประการจากการทำธุรกิจเครือข่ายเนาะแล้วก็3ข้อ <laughs> ปิด action plan ให้แล้วกันเนาะที่เราจะต้อง ลงมือทำในวันนี้เลยwhat to do เมื่อเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอ้หนังสือเล่มนี้โอเคแล้วอย่าลืมไปอ่านนะถ้ามีโอกาสไปอ่านดูอีกทีหนึ่งนะครับเราจะได้รู้ว่าเนี่ยก็คืออันนี้ผมเอามาบวกกับประสบการณ์ของตัวเองไงแล้วก็มาผนวกกับธุรกิจที่สอนอยู่นะครับอ่ะ what to do นะครับก็กลับไปเนาะก็อ่านหนังสือก่อนเลย read book นะครับ reading books นะครับแล้วก็ ฟังนะครับ ฟังไฟล์เสียงฟังลิงก์เมื่อก่อนก็จะเป็นฟังเทปฟังซีดีใช่ไหมนะไปอ่านหนังสือนะครับลองฟังลิงก์เนี่ยก็ฟังช่อง YouTube SuperMarin ก็ได้ก็กดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนาะก็ ติดต่อคนที่เขาเชิญเราหรือว่าพยายามที่จะแบบนำเสนอโอกาสที่ เรา เนี่ยนำเสนอโอกาสอย่างเงี้ยให้เราอะใช่ป่ะแล้วก็ ติดต่อ <laughs> ติดต่อ คนที่เรากำลังเชิญชวนเขาอยู่เนาะอ่ะมันก็ต้องทำอยู่แล้วแหละเราก็ติดต่อไปเล่าให้เขาฟังก็ได้เล่าอะไรก็เนี่ยไปเล่ามาเล่าให้เขาฟังดีว่าอุ้ยเนี่ยวันนี้ฟัง เนี่ยซีรีส์นี้มาเนี่ยจากหนังสือ The Business School แล้วก็สอนทั้งเรื่องการเงินการทำธุรกิจกันอะไรด้วยนะเขาว่าทำ Amway นะแต่ว่าเนี่ยคุณมารินเนี่ยเขาทำโค้ชมารินเนี่ยเขาทำ Amway นะแล้วก็แต่ว่าเขามาสอนเรื่องการเงินการแบบแนวคิดอะไรพวกนี้ด้วยนะลองไปฟังดูสิดีจังเลยแล้วเราก็ส่งลิงก์ไปให้เขาฟังได้ไหมเขาจะเอาไปประยุกต์ใช้หรือเขาอยากจะมาทำกับเราก็แล้วแต่เขาตัดสินใจใช่ไหมครับนี่คือ what to do นะครับสิ่งที่เราต้องไปทำเนาะแล้วก็ โอเคแล้วล่ะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปอ่านหนังสือด้วยนะครับ ก็อันเนี้ยเอาแต่ละบทเนี่ยเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่เราได้เอาไปใช้มาแล้วว่าใช้ยังไงบ้างเนาะที่ยกธุรกิจ Amway เข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าก็ผมเอาไปใช้กับธุรกิจ Amway ไง <laughs> ก็เลยเล่าได้ก็ธุรกิจอื่นเราไม่ได้ไปทำมาเราก็เลยเอามาเล่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอยากเล่าให้มันแบบ เขาเรียกว่าไงอะเป็น case study จริงอะไม่ได้แค่มาเล่าว่าเออหนังสือเนี่ยบอกงี้นะมันเป็นแค่ทฤษฎีแนวคิดอะแต่มันไม่ได้เล่าว่าแบบไอ้แล้วเนี่ยไอ้แนวคิดเนี้ยแบบอ่ะข้อเนี้ย asset building leverage เนี่ยแล้วทุกคนฟังก็เข้าใจว่าแบบสร้างทรัพย์สินแหละเออมันก็ต้องมีตึกมีธุรกิจมีอะไร แล้วก็มีแบบเครื่องทุ่นแรงมีอะไรเงี้ยแล้วตอนไปทำจริงๆอะมันนึกภาพไม่ออกไงเข้าใจไหมมันนึกภาพไม่ออกว่าแบบ เราจะเอาไปทำยังไงวะเราจะทำธุรกิจอะไรวะเราจะเริ่มยังไงวะก็เลยต้องยกตัวอย่างธุรกิจที่ตัวเองทำไงว่าแบบเนี่ยเอาไปใช้แบบนี้นะคุยแบบนี้ใช้คำพูดนี้ทำกับคนนี้นะแล้วก็เขียนแบบนี้นะแล้วทำแบบนี้ อันเนี้ยก็เลยต้องยกธุรกิจที่ตัวเองทำอะมาให้ดูนะครับที่มันทำแล้วมันเห็นผลนะเนาะก็เอามาเล่าตามสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วเนี่ยแล้ววันหนึ่งเดี๋ยวเราไปทำเนี่ยเราก็ทำได้ทุกคนก็ทำได้หมดแหละมันง่ายนะครับโอเคก็ โรงเรียนสอนธุรกิจ The Business School นะครับซีรีส์นี้ก็ จบเรียบร้อยแล้วครับอัดรวดเดียวเลย2วันยังไงก็ขอกำลังใจสักคนละ1ไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับอยากฟังเรื่องไหนอีกหรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจหรืออยากฟังประสบการณ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ